สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนครับผม พ้อกันอีกคือเก่ากับบ่าวพลครับบ่าวพลโคตรอุบล มื้อนี้มากินข้าวแลงกับบ่าวพลนะครับเด้อมื้อนี้บ่าวพลได้ ลาบหมูพี่น้อง ลาบหมูกับพวกผักบักแตงบักเขือ เลิกงานพี่น้องเลิกงาน2 ทุ่ม ก็เลยเฮ็ดลาบหมู ซื้อหมูมาเฮ็ดลาบพี่น้อง มีข้าวเหนียวพร้อม กินข้าวกับบ่าวพลนะครับเด้อ หิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย เลิกงาน2 ทุ่มกับ หิวข้าวซื้อหมูมาลาบพี่น้อง ข้าวเหนียว ใส่ หมูสับพี่น้องหมูสับแล้วก็มีตับมีหนัง ข้าวเหนียวพี่น้อง ผักก็มีหมกแตงหมกเขือ ผักกาดขาว พี่น้อง ต้นหอมผักชี กินแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวเหนียว ตับหมู ซื้อหมูสับมาลาบกินเองพี่น้องซื้อหมูสับแล้วก็ หนังหมูข้าวต้มสุกแล้วก็ตับ มีกะหล่ำพร้อม ต้นหอมผักชีสะระแหน่ คำใหญ่ๆหน่อยพี่น้องเลย จังแซ่บ บ่ได้เอาช้อนมาซดเอาพี่น้องเลยลืมเอาช้อนมา ผักสะแงะผักสะระแหน่นะพี่น้อง สอนสดอร่อยพี่น้องเนาะ <coughs> ผักกาดขาว กินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะหลังเลิกงาน เลิกงานแต่เลิกดึกดึก2 ทุ่มเลยพี่น้องเลย คือสิมาฮอดบ้านนี่ก็3 ทุ่มพุ่นน่ะ ผักกะหล่ำ พี่น้องเบิ่ง ตับ จบนี้เนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายครับ